ครับ สวัสดีครับ Puutao ล้านปีกลับมาแล้วนะ หายไปหลายวันเลยนะครับ มา ช่วงนี้ก็ อากาศก็ร้อนร้อนไงไม่รู้ หวังว่าเล่นเกมจะไม่หัวร้อนนะ ลุย เอากดสิ โอเค อะไรเนี่ย โอเค Operation C มา ลุยกัน ได้เท่าไหร่เท่านั้น ป้า โอ้ไม่เล่นหลายวันเลยเนี่ยฝีมือตกป่ะไม่รู้ ใจเย็นพี่เดี๋ยวก่อนนะ ไปลุย อะไร นี่แน่ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ย เอาไปเอาเอสทำไมไม่เอา เอามา เอา อะไรวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เก็บอะไรทั้งนั้น ไปฮึบ โอเค นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเค มีอะไรซิมา โอ้ยมาหลายตัวก็ได้แหมมาทีละตัวอย่างนี้เสร็จเลยครับ มีอีกไหมมีอีกไหม โอเค ไป ฮึบ โอเค อะไร อันน่ะ โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเคสวยงาม อะไรเสียหนึ่งชีวิตถือว่าต่อให้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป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  เฮ้ย โอเค ฮึดจ้ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ไอ้ข้างหลังนี่อะไรเยอะแยะจริง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ทันไหมทันไหมทันไหม โอเคสวยงาม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้โหเฮ้ยถามจริง โอ้จะเก่งอะไรขนาดนี้ โอ้ puutao ใช้ได้ใช้ได้ โอเควันนี้ฟอร์มดีฟอร์มดีใช้ได้ใช้ได้ไปไป อะไรแค่18,000เองแค่นี้ ไป เอ้ยอะไร นี่เนี่ยโอ้ได้อัพแล้วขอบคุณครับ เอ้ย มือไวมือไว โอ้ย โอเค สวยงาม โอ้ย โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้เจ้า โอ้ มันบินยั่วเยี่ยไปหมด โอ้ย โอ้ยมัน อะไรเยอะแยะ เออโอเค โอเค โอ้ยออกไป โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ โอเค อันนั้นนะ โอ้ย โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออจะ อะไร โอ้โหมาทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้โหเกือบ โอเค ใจเย็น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 ฮึบโอเค <coughs> โอเค อันนั้นนะ โอ้ ใจเย็นๆใจ โอเค ปึ๊บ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 โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเรื่อยไปเรื่อย โอ้โห สวยงาม เปิดดีครับ โอเค สบายสบาย โอเคด่าน3โอ้40,000เป๊ะเลยเหรอ ถามจริง เอ้ย โอ้ยมา หน้าหลังบนล่าง เอาให้หมดเลยมา ยังไงสิ ตึ๊ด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  โอเค โว้พี่ใจเย็นพี่ โอเค ครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจโอเคได้อัพแล้วเยี่ยมยอด เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนนะ โอเคเกือบไปแล้ว เฮ้ยไม่เอา โอเค โอ้โหโดน จนได้สิ โอ้โหเฮ้ย แม่เสียดายช็อตเมื่อกี้ไม่น่าโดนเลยผมไม่น่าเลย โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค nice ยอดเยี่ยม โอ้โหเผลอไม่ได้พวกนี้ โอ้โหเกือบไปแล้ว โอเค โอ้ขยันจริงพวกนี้ ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้แหม อะไรเนี่ย โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะแค่นี้ อย่ามายุ่งนะไปเอาไป โอเคหลบได้แล้วหลบได้ โอ้โหเสียว เฮ้ย นั่นน่ะ ถามจริง โอ้โหเอาไม่ได้มองโอ้โห มัวแต่ห่วงไอ้ข้างล่าง โอ้โหช็อตนี้ไม่น่าโดนอีกแล้วไม่น่าเลย เมออันนี้ปูเมอเอง โอเค เอาไงแน่ โอเคโอเค ใจเย็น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 โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๊บ โอเคป้า อึ๊บอ้าวเฮ้ย โอ้ ก็ โดดไปก็จบแล้วลีลาปูเต่าเอ้ย อะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ยเกมบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอามามามา โอ้ เอามามาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่รีบวันนี้สบายสบาย มีเวลาเล่นแล้วโอเค เอ้ย โอ้โหไม่น่าเลยช็อตเมื่อกี้นี่อะไรกันมา โอเค เฮ้ยรอดได้ไง ครับ โอเค อะไรเอา โอ้ก็นิดๆหน่อยๆก็หยวนหน่อยดิ โอเค โอเค อ๋อ โอ้โหโดด สั้นสั้นโดดสูงแต่โดดสั้นมาก เหมือนจะไม่ข้าม นั่นไง เกมทุเรศ โดดปุ๊บมันรอเลยโอ้โห เผลอไม่ได้จริงเกมนี้ โอเค เอ้ย สบายสบาย ฮึบโอเค นั่นนั่นนะ ออกไปอย่ามายุ่ง เฮ้ย โอเค โอ้ย มันจะอะไรนักหนา โอเค แค่18,000อีกแล้ว เล่นยังไงให้ได้18,000ไปแล้ววิ่งแล้วไม่สนแล้ว ลุย โอเค โอ้โห โอเคไป เรียบร้อยจะ โอ้โห เอ้ย โอเค โอเค โอ้โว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 ้ อย่ามาอย่ามา โอ้ โหเกือบโดน เอ้ย ยอดเยี่ยม เอาโอ้ยมือไวอีกแล้ว นี่เนี่ย โอเค โอ้โหใจเย็นพี่เดี๋ยว นี่เนี่ย เอ้ย ไม่สนแล้วครับเราวิ่งแล้วครับเอ้ยอย่าให้จ้าให้จ้าปึ๊บโอเค ยังไงสิ โอ้โห โอเค ยอดเยี่ยม อ้าว โอเค สบายสบายมา ดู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  โอ้ยอ้าว โอ้เต่าทำไมบ้าอะไรวะ เมื่อกี้ไม่น่าโดนเลยโอ้โห เออ ปูเต่าทำอะไรเนี่ย เปิดมาเปิดมา เฮ้ย โอ้โห โมโหแล้ว อะไรกันนักกันหนา เดี๋ยว มา โอ้โหเราไปแล้วเร็วมา โอเค ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไปเรื่อยๆเอ้ยไม่ต้องเลยนะอย่านะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ โอ้ไอ้พวกนี้ก็มา อะไรกันนักกันหนา โอเค เอ้ย โอ้โหวิ่งเร็วซะเลยพวกนี้ โอเคได้อัพดีมาก โอเค เออ ยอดเยี่ยม เอออะไรมา เฮ้ยจ้ะ เอออย่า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  โอเค ฟับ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  โอเค โอเค ก็ไม่เท่าไหร่นะ เราไปเรื่อยๆออกมาไหมออกมาไหม เฮ้ย อะไรว่ามีขึ้นขึ้นลงลง เอออย่า ไอ้พวกนี้นี่อะไรกันนักกันหนา นั่นนะ เอ้ยอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ย มัวแต่ดูข้างบนก็ ไอ้พวกทุเรศนี่มันจะมากไปแล้วนะ นึกจะมาก็มา เฮ้ย โอ้โห โอเค ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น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  โอเค โอ้โหเกือบไปแล้ว เนี่ยไอ้ตรงนี้ชอบตก โดดไปเลยโอเค โอ้โห มา อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไรวะโอ้ย เกมทุเรศ ไม่ลงไม่เล่นแล้วพอ อะไรก็ไม่รู้อุ้ย ยากชิบเป่งเลยไม่เอาแล้วงอนแล้ว เอาวันนี้พอแค่นี้ไม่เอาแล้วโอ้ เกมอะไร บ้าบอคอแตกนะก็วันนี้พอแค่นี้นะ เอาออกมาก่อนออกมาก่อน ครับก็ ขอบคุณที่ตามรับชมมาถึงตอนนี้นะไม่หายไปหลายวันเลยนะครับ กลับมาอีกทีก็ อะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว puutao ขอตัวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ อากาศก็ร้อนหัวก็ร้อน แย่จริง